มากินลาบไก่กับผักสดๆสวนข้างหลังกันครับ ดูสวนครัวที่บ้าน ลาบไก่กับผักกาดหิน สดๆ นี่ดูผักกาดหิน <laughs> ที่ไหนเรียกยังไง คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ บ้านผมจะเรียกผักกาดหิน โอ้โห เข้ากันมากเลย ดูลาบไก่แซ่บๆ สูตรนครไทย คุณยายแซวอยู่ข้างหลัง
ยายก็ถูกใจ
แซ่บมาก ลาบไก่กับยอดผักแพว เด็ดมาก อันนี้ใส่หัวปลีด้วยนะครับ หัวปลีต้ม สูตรบ้านเราเอง หนังทอดกรอบๆ น่าเด็ด หอม <laughs> ลาบไก่กับบักแปบข่าเขือ มา ไม่รู้ว่าจะเข้ากันหรือเปล่านะฮะ นี่ดู โอ้ งามดกมาก ลาบไก่ก็เด็ด ผักในสวนก็เยอะ <laughs> เข้ากัน กินดิบหวานมาก เพื่อนๆ ลองดู ลาบไก่กับมะเขือกบ นี่มะเขือกบนี่ ลูกมันจะใหญ่นะฮะ แต่นี้เริ่มแก่ละ เริ่มเหลือง โอ้โห จี๊ดจ๊าดมาก นี่เรามีลูกเล็กอยู่เพื่อนๆ หวาน จะคำ คุณตาล้างผักป่ะ คุณตารดผัก เต็มเครื่อง เต็มเคียง